สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ฟาร์มตกปลานะคะ ชื่อว่าฟาร์มอะไรคะพี่เต้
วนิดาฟาร์ม
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วนิดาฟาร์มนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าวิดีโอเนี้ยคลิปเสียงเสียหายในบางส่วนนะคะ เราก็เลยต้องมาพากย์เสียงทับกันเองในบางช่วงนะคะ ก็ในส่วนของการมาตกปลาวันนี้นะ อันนี้เราก็เหมือนเป็นเช่าห้องรายวันเนาะ เป็นวันละ 1,200 บาทนะคะ ทั้งวันเลย แล้วก็ในส่วนของค่าคันเท่าไหร่พี่เต้
คันละ300เอาปลาออกได้หมด
วันนี้เรามาตกปลาอะไร
ปลากระพงปลาเก๋า
มีแค่2อย่างเหรอ แต่
มีเยอะแยะเลย
เนาะเขาบอกว่าแบบมีแบบหลากหลายชนิดเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะตกกันได้หรือเปล่านะ เอาจริงก็ตั้งใจว่าจะมาตกปลากระพงแหละ แล้วก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นอะไรนะ
เหยื่อปลอม
เป็นเห
กุ้งสด
ยื่อปลอมกุ้งสดนะ แล้วก็ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันนะว่า พ่อเขาจะตกปลากันได้หรือเปล่า ส่วนเราแม่ๆนะ ก็เลี้ยงลูกวนไปนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าทางเข้าฟาร์มนะคะ จะเป็นห้องน้ำแยกส่วนชายหญิงนะคะ
เราจะมาซื้อกุ้งกันนะครับ เอาให้10ตัวครับ ซื้อกุ้ง เป็นเหยื่อ
พี่รู้หรือเปล่าผมลืมส่ง โอนไปตั้งแต่วันที่5แล้วตั้งแต่วันที่ อ๋อ อ๋อโทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับตัวไงผมก็โอนไปอ้าวไม่เห็นตอบสักทีพอดีได้รับเรื่องมาแล้วก็เลยส่งไปทีอ้าวพี่ไม่รู้เลยเนี่ย
10 ครับ
<laughs> โอเค อ๋ออ๋อ โอเค โอเคพี่ไปเช็คดูไปเช็คดูแล้วอันนี้ก็ กดไปแล้วนะ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่ได้แล้วนะคะ 10 ตัว แบบนี้เลย ซื้อกุ้งเสร็จแล้วนะ เราก็จะเดินไปรอพวกพ่อๆเขาที่โซน บ้านพักคอยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารของเขานะ เขาจะเหมือนเปิดแบบเป็นคาเฟ่ มีร้านกาแฟ มีอาหาร มีเครื่องดื่มนะคะ เราก็สามารถสั่งจากตรงนี้ไปทานได้เลย คือเป็นในส่วนของ เนี่ยนะคะบ่อตีนปลา <laughs> บ่อตีนปลาบ่อปลาตีนนะคะ ตรงนี้นะเราก็จะเดินไปตามทาง บ้านพักคอยของเราจะอยู่ด้านหลังสุดเนาะผ่านร้านอาหารโซนนั่งทานอาหารไป นะคะนี่เราก็เดินไปเรื่อยๆเลย บรรยากาศวันนี้นะมาเช้าแต่ก็คือเหมือนแบบร้อนนะว่ารู้สึกว่าร้อนวันนี้เรามาถึงกันแบบ7 โมงเช้าแต่แบบ แดดแรงมากทุกคนแบบ อย่าลืมแบบใครจะมานะอย่าลืมพกแบบครีมกันแดดทากันมานะคะไม่งั้นแบบไหม้แน่ๆเลยนะแบบ เนี่ย ของเราจะเป็นห้อง A4 นะเป็นห้องสุดท้ายนะจะเป็นเช่าแบบเหมาทั้งวันเลย 1,200 บาทนะคะอันนี้นะ ห้องสุดท้ายอันนี้นะข้างในเขาก็จะ มีแอร์มีอะไรมีโซฟานะเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยจ้า
ก็อันนี้นะคะ หลังจากที่เรามาถึงห้องพักคอยแล้วพ่อเขาก็จะ ไปเดินตกปลากันอีกแล้ว นี่เห็นถือคันออกไปเนี่ย ถือคันอะไรไปอีกแล้วเนี่ย
คันตีเหยื่อปลอม
คันตีเหยื่อปลอม เอาอันนี้ใช้เหยื่อปลอมเหรออันเนี้ย
เดี๋ยวติดเหยื่อสดไปด้วย
โอเค คาดหวังไหมว่าจะได้ปลากลับมา
ต้องลอง
ต้องลองไปโอเค
ต้องลองไปเดินดูก่อน
นี่นะ เตรียมสัมภาระกันลืมน้ำ เอาน้ำไปด้วย เดี๋ยวหิวนะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยเนี่ย ป๊าป๊าเตรียมตัวมาพร้อมมากวันนี้
ช่วงใกล้เที่ยงนะร้อนอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> โอเค เราก็มารอรุ้นกัน ตามสบายตามภาษาแม่ๆของเราเลี้ยงลูกกันนะคะ ขอให้ได้ปลากลับมาสัก100 กิโลนะคะ สู้ๆนะคะ เราพ่อๆนะ ไปละโหแดด
เจอกัน
แรงมาก เจอกันนะคะป๊าป๊าโชคดีนะ <laughs> เราก็เลี้ยงลูกตามภาษาแม่ๆกันค่ะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกนะคะ เขาก็จะมีที่นั่งแบบนี้เลย เราสามารถตกปลาจากระเบียงได้นะคะ ตรงนี้ก็คือขอบบ่อนะ เราสามารถเดินไปรอบๆเนี่ย ตรงเนี้ยคือไกลมากนะ สามารถเดินไปตกปลาได้นะคะทุกคน ถ้าทุกคนแบบไม่ร้อนนะ ก็เดินไปได้เลย วันนี้พ่อเขาก็เดินไปตกกันนะคะ วิลุย ป๊าป๊ากลับมาแล้ว นี่ได้อะไรมาหรือเปล่า
เป็นไงบ้างคะป๊าป๋าได้อะไรกลับมาหรือเปล่ารอบนี้
แห้ว
แฮว สภาพทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ร้อนมาก
ร้อนมากเลยใช่ไหมข้างนอกอ่ะ
ไม่ไหวใช่
เออ ก็แบบมันช่วงเที่ยงใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออ
โอ้ สุดยอดแห่งแดดเลย
เออ แบบคือแบบมันเหมือนกลางแจ้งเนาะแล้วคือแบบไม่ก็ไม่ไปตกในร่มกันอ่ะคือไปเดินรอบบ่อกันมาใช่ปะ
ใช่
ตอนนี้ก็ประมาณช่วงสายๆนะคะ 10 โมงกว่าแล้ว แต่แดดก็คือยังมีอยู่นะ ของเราเป็นแบบห้องหลังสุดท้าย ตรงนี้ก็คือแบบช่วงนี้ก็คือแดดจะส่องเรามาก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ แต่สักพักก็จะแบบแดดก็จะร่มนะคะ เด็กชอบมากเลยช่วงโซนเนี้ยค่ะ มานั่งเล่นกันแบบสบายสบายชิลๆรอแบบป๊าป๊าตกปลา เด็กๆเล่นกันสนุกสนานมากวันนี้ บันเทิงเราแม่ๆพ่อๆต้องคอยจับนะ ไม่ใช่แค่ตกปลานะคะ แต่ต้องคอยจับแบบเด็กๆด้วย เพราะ มันอันตรายนะคะ อยู่ติดน้ำเนาะ เราก็ต้องคอยดูแบบเด็กๆให้ดีเนาะ เดี๋ยวจะแบบซนกันตกน้ำตกท่าไปไม่ได้นะคะ
ไปทัวร์มาแล้วตรงไหนมีความว่างมั้งอะ ตรงไหนมี ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นว่าวัง
ไม่เห็นเลย อะไรวะ ความหวังผมหายไปไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะคะ วันนี้เราสั่งข้าวมากินข้างในได้นะคะ จากร้านอาหารข้างหน้าเนาะที่เราเดินผ่านเข้ามาก็จะเป็นโซนของเรานะคะ เนี่ยเป็นเบอร์โทรแล้วก็สามารถโทรสั่งเข้ามาได้เลยเพราะว่าเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ ก็วันนี้นะเราก็สั่งมากินนะ คือเขาทำน่ากินนะคะทุกคนเนี่ย แบบน่ากินมาก
อ่ะ นม อ่ะโอเคนอนไป นอนไปนะคุณครับ โอเค นอนกินนมนะอ่ะ นอนดีๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเออเห็นพี่ต้นหนาวไหมอ่ะพี่ต้นหนาวดมผ้าเน่าดิ โอเค เก่งมากครับ เออนอนนอนนะ
ก็นี่นะคะป๊าป๊าก็ ยังคงรอคอยว่าปลาจะกินเบ็ดอย่างมีความหวังนะคะ <laughs> นี่ก็จะเที่ยงแล้วนะ แต่แบบ ปลายังไม่ยอมกินเบ็ดสักทีเลยนะคะ แบบเงียบมากเลยวันเนี้ย คืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเพิ่งปล่อยปลาไปเมื่อวานนะ แบบปล่อยทุกวันพุธมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่ ปลาก็เลยแบบอาจจะแบบกลัวหรือเปล่า กลัวเบ็ดอยู่ไม่กล้ากินอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยอยู่กันแบบเซ็งๆ อยู่แบบเหงาๆ และมีความหวังนะคะ <laughs> น่าสงสารมาก ตกกันมาแบบตั้งแต่ 7 8 9 10 ประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้แล้วอะ แต่คือยังไม่ได้สักตัวเลยอะทุกคนแบบ คือเริ่มนอยกันแล้วจากสภาพหน้าตาของป๊าป๊านะคะ แต่ละคนนะ ส่วนเราก็ได้แต่ให้กำลังใจนะคะ คนตกก็ตกไปนะ ตกแบบร้อนๆค่ะ นี่นะ คนอื่นๆก็เหมือนจะยังเงียบๆกันอยู่นะ หรือว่าปลามันจะกินช่วงเย็นหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะว่าถ้าเย็นกว่านี้นะ บ่ายๆกว่านี้มันจะกินหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้คือมันยังไม่กินเนาะ เราก็ต้องรอกันต่อไปทุกคนเนี่ย ตกแล้วก็รอนะ เหนื่อยก็พักเลี้ยงลูกวนไปแบบนี้เลยคือต้นหนาวแบบเลี้ยงง่ายมากเลยอะ คือให้เบ็ดอันนึงแล้วก็นั่งตกปลาวนไปอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> อันนี้เป็นแบบเบ็ดของเล่นนะ คือเราต้นหนาวชอบมากเลย ก็คือนั่งแบบสงบเสงี่ยม น่ารักน่ารักนะคะ ผิดกับน้องตินที่แบบก็ยังคงวุ่นวายอยู่ข้างในห้องนะ ส่วนป๊าป๊าก็ตกปลาวนไปเหมือนเดิมค่ะ
ก็นี่นะคะแบบเหล่าป๊าป๊าก็ยังคงพยายามในการตกปลากันอยู่นะ <laughs> มีความปีนขึ้นไปแบบเนี้ยบนเขาเรียกว่าอะไรระเบียงอ๋อ เพื่อที่จะเหวี่ยงเบ็ดออกไปนะคะ แต่แบบเราเห็นนะข้างบ้านเขาก็หย่อนหย่อนกันแถวนี้กัน ทำเป็นตกปลาให้หน่อยเอาต้นหนาวเอาขึ้นมาตกใหม่สิ หนึ่งสองเหวี่ยงเบ็ดตึ้งโอเค เก่งมาก
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้นะแดดก็ร้อนนะก็แบบพากันนั่งตกปลาแล้วก็คอยใช่ไหม
ไม่ใช่อะดิร้อนที่ผายเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะ มีพัดลมอยู่ข้างหน้าก็จริงนะแต่ว่าแดดมันมาส่องข้างๆเลยร้อนไง
อืม อันนี้เรายังใช้เป็นเหยื่อกุ้งกันอยู่นะ
จะเหยื่อสดแล้วเราตีเข้าซังเลยเข้าซังที่เป็นไม้ไผ่ข้างหน้า
อืมคิด
หรือตีเข้าข้างกระชังที่เขาไว้เลี้ยงหอยอ่ะ
แล้วอันนี้ความจริงเราคิดว่ามันจะกินไหม ในความคิด
ต้องกินดิเพราะความจริงแล้วพวกกระพงอะไรพวกนี้มันจะหลบอยู่ตามเสา
อ๋อ
ข้างหน้า
เหมือนว่ามันร้อนแดดหรือเปล่าหรือว่ามัน
ใช่บางทีบางคนเนี่ยซุ้มข้างๆเขาก็หย่อนอยู่ใต้
อืม
ข้างๆเลย
ใต้ที่บ้านคอยเราเนาะ
ใช่ นั่นแหละ
อืม
อันนี้นะเมื่อกี้วอเห็นแบบเหมือนปลามันจะกินแบบ ทุ่นของป๊าป๊ามันแบบกระดิกกระดิกสองรอบนะ แต่พอหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายมันนิ่งมากเลยทุกคน มันสงสัยมันจะกลัวกล้องนะ ก็ยังคงนิ่งอยู่เหมือนเดิมนะคะ <laughs>
แต่งก็
รถตำรวจ รถตำรวจ วิ่งวิ่งว่า รถตำรวจ
นี่นะคะทุกคนด้านข้างอ่ะคือมันจะมีลูกปลาตัวเล็กๆอ่ะคือเต็มไปหมดเลยอะไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกันนะ แบบเยอะมากเลยหลายไซส์หลายขนาดแต่ว่าก็คือยังไม่เจอปลาตัวใหญ่นะแล้วก็เห็นแบบ ข้างหน้าเราไหมคะเนี่ยเหมือนจะเป็นท่อแบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะบอกก็เรียกไม่ถูกนะคือเขาเลี้ยงหอยไว้เว้ยทุกคนเป็นหอยแมลงภู่ที่แบบเปลือกเขียวๆอะตัวใหญ่มากทุกคนเขาขายอะโลละ50 บาทนะแต่ถ้าสั่งมากินที่แบบห้องพักคอยอะก็คือจะอีกราคาหนึ่งนะเขาจะเหมือนคิดค่าทำให้นะคะ แต่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยเขาเลี้ยงเองนะ เป็นฟาร์มหอยฟาร์มปลานะคะแต่คนตรงนี้เขาเรียกว่าวังกันนะ วังปูอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ตรงที่เราอยู่ก็เริ่มล่มกันแล้วนะคะเพราะแบบ บ่ายกว่าๆแล้วทุกคนก็ลมเริ่มเย็นแต่คือมันก็ถึงมันจะไม่มีแดดนะมันก็ยังมีแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความร้อนอะไอความร้อนเหรอทุกคน อุ้ยแมงกะพรุนน่ารักมากๆเลยเนี่ยน้องตินชอบแมงกะพรุนมากๆ
นี้นะป๊าป๊ากลับมาจากตกปลารอบที่สองนะ <laughs> สภาพมันเป็นยังไงไหนพูดมาสิ
โหแม่งร้อนชิบหายเลย
<laughs>
ปลาก็ไม่กิน คนตกก็เยอะถามตั้งหลายคนแล้วก็ไม่ได้กันสักคนแล้วก็ว่าไอ้ห่าเป็นอะไรวะ เลยไปถามคนที่ตกเลย อ้าวไอ้เหี้ยบอกน้ำไม่ดี
อ๋อนี่นะดีเนาะ
ใช่สวยมาก
สวยมากเลยเนี่ย
และร้อนมากด้วย ก็เลยจะเข้ามานั่งตกใน ที่พักและที่พักคอย
แต่เขาอยู่นี่เขาแบบคือเย็นสบายมากเลยนะแบบ ไม่ร้อน
ไม่ใช่เลย ก็เลยเดี๋ยวน่าเอา ตกปลาหน้าที่พักเลยใช้เหยื่อสดและไม่เอาเหยื่อปลอมนะ ขี้เกียจเดินด้วยแหละปัญหาบ่อนฟ้างมากเลย
บ่น
ไม่ไหวร้อน
โอเค
อันนี้พูดจริงๆจากใจเลยร้อนมาก
แล้วนะ
ใช่
อะไรเคเรามาลุ้นกันนะว่าตกปลาหน้าที่พักคอยจะได้ปลาหรือเปล่านะวันนี้
รถตำรวจ รถตำรวจ วิ่งวิ่งว่ารถตำร
เดี๋ยวเรามาดูความพยายามของ คนที่อยากจะตกปลาได้นะคะ <laughs> คือแบบเดินข้างนอกแบบ แดดร้อนนะ ความพยายามเริ่มหมดแล้วนะคะ เริ่มหมดไฟในการตกนะ ตอนนี้กลับมาตกหน้าบ้านพักคอยเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ปลา น่าจะไม่ออกไปอีกแล้วแหละ เป็นครั้งที่3เนาะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มแบบ บ่ายมากๆแล้วนะ ข้างหน้าบ้านพักคอยก็ล่มแหละ ก็แบบ ถือว่าเหมาะเลยกับการมานั่งตกปลาข้างหน้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในช็อตสุดท้ายว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ คือแบบอันนี้คือวออยากรู้มากเลยว่าป้าปาปีนขึ้นไปทำไม <laughs> หน้าระเบียง ปีน
ตีคันเบ็ด
นี่ทำไมต้องปีนขึ้นไปอ่ะ
วงสวิงมันไม่ได้ มันติดหลังคาเลยต้องปีนข้างๆเพื่อตีให้มันไกลขึ้น
อ๋อ คือมันติดหลังคา
ถ้าเราทอยไปอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไม่ไกล ต้องตีให้ไกลหน่อย
โอเค
เบื่อมากเลย หลังคามันติด
ถ้าไม่มีหลังคามันก็จะร้อนอีกอะดิ
ใช่
ต้องมีอะเนาะ
ตีไม่น่าซังตรงไม้ไผ่ข้างหน้านั่นแหละ ก็ต้องดูอีกอ่ะปลามันกวนทั้งปู ปูก็เยอะ
แต่สังเกตว่าแบบปูขโมยเหยื่อใช่ไหม
ที่แรกตีใส่ตะกั่วตัวเบ็ดอย่างเดียว เอาขึ้นมาเหลือแต่เปลือกเนื้อกุ้งไม่มีแล้ว ปูเอาไปกินหมด
อ๋อ มันคือมันมาแอบขโมยกุ้งเราไปกิน
ใช่ เซ็งมากเลย
<laughs> น่าสงสารกุ้งก็โดนขโมยเนาะ
ใช่
ปลาก็ไม่กิน
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ใช่ เลยตอนนี้เลยว่าเดี๋ยวลองมา ตีใช้ทุ่นดีกว่า ตกง่ายกว่าเยอะ
ใช้ทุ่นมันง่ายกว่าเหรอ ใช้ทุ่นคือยังไงเหรอ
ใส่ทุ่นให้กุ้งมันลอยจากพื้นขึ้นมา
หุยเธอข้างบ้านเราเนี่ย อันเนี้ยคือเขาได้ปลาใช่ไหมเนี่ย เหมือนเขาได้ปลากระพงขึ้นมาน่ะ
ใช่
ไซส์สวยเลยปะนั่นน่ะ
แต่เต้เดินไปถามเขามาแล้ว
เขาว่าไง
ปลามันมึนแล้วมันลอย เขาเลยใช้ตัวเบ็ดอ่ะเกี่ยวขึ้นมา ใช่ มันเป็นแผล ด้วยแหละเหมือนน่าจะเป็นปลาใหม่แล้วเหมือนแบบโดนปลาเก่าทำร้าย ผิวแดงขี้ก็หายด้วยอะไรเงี้ยนะ
เหมือนปลาเก่ามันป่วยปะ
ไม่ปลาเก่าอ่ะมันมากัดปลาใหม่แล้วแผลเป็นแผลแดงอะไรพวกเนี้ย ใช่เขาเลยเอาขึ้นมาก่อนไซส์น่าจะประมาณ มี3-4 โลนะไซส์สวยเลย
ทำไมมันไม่ลอยมาแถวเราวะ
ใช่ดิอยากให้ลอยมาแถวเรามากเลยแต่ไม่ลอยมาที
นี่ก็ไปถามชาวบ้านนะนี่ความอยากรู้อยากเห็น
ใช่นี่คือเสือกแล้วแหละ
เอาแบบแกล้งทำแบบทุ่นแบบว่าติดแล้วก็ไปถามชาวบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้นะก็คือเป็นแบบทุ่นที่มันติดอยู่ ในอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรตอไม้นะ แล้วปอปาก็คือต้องพายเรือไปเนี่ยทุกคน เป็นเรือของทางฟาร์มนะก็ต้องพายไปเก็บมานะคะ ทุกคน เป็นการแบบว่า <laughs> ทุลักทุเลอะ แบบ ตีไปเพื่อที่จะให้ปลากิน แต่ก็ต้องไปเก็บกลับคืนมาเนี่ย อันนี้2รอบแล้ว อันนี้นะ มีคนสบายที่สุดในกลุ่มก็เห็นจะเป็นน้องตินนี่แหละ กินแล้วก็นอนแล้วก็เล่นนะ คือวนลูปอยู่เงี้ย เดี๋ยวก็เนี่ยชาร์จแบตแล้วตื่นมาซนใหม่
นี่นะครับ เราก็ไม่ได้สัก
ศูนย์
ตัว 0 ตัว
<laughs> ให้0ตัวนะวันนี้
ใช่
ก็
อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกลับบ้านวันนี้
เซ็งมาก กี่ชั่วโมงอะตั้งแต่7 โมงเช้ายัน4 โมงครึ่ง ไม่ได้เลย
ตั้งแต่เช้านะตื่นตั้งแต่ ตี 5:30นะเธอน่ะ
ใช่ตื่นตี 5:30ออกเดินทาง6 โมงถึงนู่น7 โมง แต่เอาจริงๆผมว่าถ้าช่วงตอนที่น้ำดีน่าจะได้ตัวนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวต้องมาแก้มืออีกสักครั้งหนึ่ง
ก็ลองดูอาจจะเรามาไม่ถูกวันก็ได้
ใช่
ใช่วันนี้เราก็กลับบ้านกัน พบกันใหม่
นอน พักผ่อน
คลิปหน้านะคะ
คลิปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวเรามาชมกันครับ บ๊ายบาย
<laughs>
ว้าว